ร้อมกันร่วมวับกามสนาบสนุและให้ทุนจิวความรากสนับีและความร้อมมือกันของทุกท่าที่ได้เห็นในวันนี้ ทำให้ข้าพเจ้าพื่นใจมีกำลังใจมากขึ้นยความช่เหลือเสมอว่าความเมต่อปรารถนาดีของ อย่างสำคัญที่จะทำให้ความพร้อมเพรียงให้เกิดขึนน้นมนะีขึ้นทั้งในมูกขณะในประบานเปติย์ในท่าคนไทย เรายัางมีคุณธรรมอันนี้ปราศจากมีคุณธรรมขอ้อนี้จำอยู่ในใจก็จะมี ความหวมังใดกว่าานืองไทยเมื่อจะอยู่ในสถานการณ์ใดๆก็จะอยู่รอดปลอดภัยและอำนวนมั่นคงปลอดภัยได้ตลอด

dhe me i të e po ha në pasëm në një një në një një